อันนี้เป็นหมายจับของศาลอาญานะครับที่
ดีเอสไอรวบครบหมอพยาบาลนายหน้าร่วมขบวนการ
ห้าหกสามหกทับสองหกเจ็ดนะครับลงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ
อุ้มบุญเถื่อน ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวภายใต้การอำนวยการของนายวิทยวัฒน์
ด้วยนะครับตัวด้วย นาง
สุขันธรสผู้อำนวยการศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าว
อาภาพัชริเวช ซึ่งต้องหาว่าความผิดฐาน
จับกุมนางสาว อมลยาสงวนนามสกุลเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับได้ที่บริเวณคอนโดแห่งหนึ่ง
ร่วมกันดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์แทนเพื่อประโยชน์ทางการค้าและร่วมกันกระทำการเป็นคนกลางหรือนายหน้า
ย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร
โดยเรียกรับหรือยอม
พฤติการของผู้ต้องหารายนี้เป็นกลุ่มบุคคลกระทำการเป็นขบวนการเป็นนายหน้าจัดหาในการรับตั้งครรภ์แทนโดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือว่าอุ้มบุญทางคดีมีพยานหลักฐานว่า
รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด เพื่อเป็นการตอบแทนในการจัดการหรือชี้ช่องให้มีการรับการตั้งครรภ์แทนนะครับเพราะฉะนั้นให้ผมเนี่ย จับตัวที่ไปของตำรวจคดีพิเศษ ที่สนแจ้งวัฒนะ
นางสาวอมลยาสงวนนามสกุลทำหน้าที่เป็นนายหน้าในการจัดหาหญิงมารับจ้างอุ้มบุญโดยผิดกฎหมาย
นะทั้งสองห้อง เดี๋ยวต้องไป อันนี้เป็นหมายจับของศาลอาญานะครับที่
จึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อออกหมายจับนางสาวอมลยา
ห้าหกสามหกทับสองหกเจ็ดนะครับลงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด
ในความผิดฐานร่วมกันดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์แทน
ด้วยนะครับตัวด้วยเนี่ย
เพื่อประโยชน์ทางการค้าร่วมกันดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์เพื่อประโยชน์ทางการค้าและร่วมกันกระทำเป็นคนกลาง
นาง อาภาพัชริเวช ซึ่งต้องหาว่าความผิดฐาน ร่วมกันดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์แทนเพื่อประโยชน์ทางการค้าและร่วมกันกระทำการเป็นคนกลางหรือนายหน้า
หรือนายหน้าโดยเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สิน จากนั้นได้มีการขยายผล มีการจับกุมผู้ร่วมขบวนการอีกสองรายคือนางสาววรารัตน์
โดยเรียกรับหรือยอม รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด เพื่อเป็นการตอบแทนในการจัดการหรือชี้ช่องให้มีการรับการตั้งครรภ์แทน
และนางสาวกนิกาตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
เพราะฉะนั้นให้ผมเนี่ย
ในคดีที่ร่วมการกระทำการเป็นแพทย์และพยาบาลที่ทำการฝังตัวอ่อนในครรภ์ของหญิงอุ้มบุญ
จับตัวที่ไปของตำรวจคดีพิเศษ ที่สนแจ้งวัฒนะ นะครับทั้งสองห้อง
คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจึงแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์จะดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์แทนให้แก่สามีและภรรยาโดยไม่ได้รับอนุญาต
เดี๋ยวต้องไป
การดำเนินการในการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีพิเศษเป็นไปตามข้อสั่งการของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่กำหนดให้ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวเป็นหน่วยงานขึ้นตรงกับการบังคับบัญชาจัดชุดปฏิบัติการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับโดยเฉพาะหมายจับที่ใกล้ขาดอายุความ เพื่อนำตัวผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดที่ยังหลบหนีนำสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไป